สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้องรวย ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ ยี่สิบห้า ออก ห้าศูนย์สองเก้าสอง นะคะ สูตรของแอดสามารถใช้ได้กับทุกห้องนะคะ แต่ว่าแต่ละห้องก็ออกไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาเช็คสูตรว่าสูตรไหนกำลังเดินกำลังเข้ากำลังหลุดอยู่ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่น เพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครเลย แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ รอบที่ ยี่สิบห้า สูตรของแอดนะคะ สูตรของแอดสามารถเล่นได้ในคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ มือถือก็ได้ หรือไม่ก็จดลงในกระดาษก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดูละเอียด อยากดูรอบต่อรอบนะคะ ใครสนใจสูตรก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลย เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ มาดูกันเลยรอบที่ ยี่สิบห้า นะคะ เอาผลที่ได้ไปพิมพ์ในสูตรของแอดนะ สูตรที่หนึ่งเท่านั้น สูตรที่หนึ่งก็จะลิงก์ไปให้ทั้ง สิบสอง สูตรเลย เราก็จะเช็คสูตรได้อย่างรวดเร็วว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะคะ ก็มาเช็คเลยรอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ ยี่สิบห้า ออก ห้าศูนย์สองเก้าสอง รอบที่ ยี่สิบห้า ออก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง นะคะ รอบที่ ยี่สิบสี่ ออก เราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปให้สูตรเข้า สาม รอบติดแล้วค่อยลงทุนนะคะ รอบที่ ยี่สิบสี่ ออก สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง รอบที่ ยี่สิบสาม ออก สอง แปด สาม สอง เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า รอบที่ ยี่สิบสอง ออก รอบที่ ยี่สิบสอง ออก ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า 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 นะคะ ห้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า รอบที่ ยี่สิบเอ็ด ออก ห้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม ห้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม รอบที่ ยี่สิบ ออก หก สอง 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 หนึ่ง หก สอง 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 หนึ่ง ค่ะ ก็มาเช็คสูตรเลยทีนี้ ว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดบ้างนะคะ สูตรของแอดลิงก์ให้เฉพาะตัวเลขนะคะ ส่วนสีไม่ได้ลิงก์ให้นะคะ เกิดจากครั้งที่แล้วแล้วมา เราต้องเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาเช็ครอบนั้นๆนะคะ มาดูกันเลยสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งรอบที่ ยี่สิบห้า รอบที่ ยี่สิบสี่ มาคำนวณ คำนวณแล้วได้สี่นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะ ก็จะมีเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แปลว่าไม่มีเลย เลขสูตรที่หนึ่งไม่เข้า ต่อไปสูตรที่สองนะคะ เปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะคะ เอ่อรอบที่รอบที่ยี่สิบห้าเอารอบที่ยี่สิบสี่มาคำนวณคำนวณแล้วได้สี่นับเพิ่มนะคะก็จะมีเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดอ่าไม่เข้าเหมือนกันสูตรที่สองไม่เข้าต่อไปสูตรที่สามคำนวณแล้วได้ห้านะคะเรานับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนนะคะก็จะมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขเก้าเข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางคำนวณแล้วได้สิบเอ็ดนะคะสูตรของแอดเอาแค่หลักหน่วยนะคะมานับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนแล้วเอาห้าจำนวนนี้ไปรูดทีนี้จะรูดหลักไหนเราต้องมาเช็คสูตรว่าสูตรไหนควรที่จะรูดหลักไหนนะคะคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้า ห้าเข้าคำนวณแล้วได้สี่นับเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองไม่เข้านะคะสูตรนี้สูตรที่สองรออีกสูตรที่สามรออีกสักสองรอบสามรอบนะคะต่อไปสูตรที่สี่ดูรอบให้ตรงนะคะดูรอบให้ตรงรอบรอบปัจจุบันนี้คือรอบที่ยี่สิบห้าสูตรที่สี่ไม่โผล่ขึ้นมาอ่ะไม่เป็นไรข้ามไปสูตรที่ห้าคำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์ ศูนย์เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางคำนวณแล้วได้ศูนย์นะเพิ่มมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งเข้าคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มสี่มีเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขแปดเข้าทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้หกนะเพิ่มมีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์ เก้าเข้าคำนวณแล้วได้สี่นับเพิ่มมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปด ห้าเข้าทำสีแดงไว้นะคะยังเช็คได้อีกนะคะรอบที่สิบเก้าทีนี้เราจะพิมพ์ผลในในรอบที่สิบเก้าเนี้ยจะพิมพ์ผลในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสูตรที่หนึ่งรอบที่สิบเก้าออกอะไรสูตรที่หนึ่ง <coughs> เราพิมพ์ผลรอบที่สิบเก้านะหก ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด แปดดูซิยังเข้าอยู่ไหมสูตรที่ห้านะคะยังเข้านะคำนวณแล้วได้สิบสองเอาแค่หลักหน่วยก็คือคือสองก็นับเพิ่มเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก สองยังเข้าเราเราจะเช็คย้อนกลับขึ้นไปนะคะว่าเข้ากี่รอบถ้าเข้าเจ็ดรอบแปดรอบแล้วก็แอดก็ไม่แนะนำให้ลงทุนเพราะว่าเพราะว่ามันเข้าเยอะแล้วมันจะหลุดนะคะตัวนี้เป็นอันเก่านะแอดลบก่อนล้างก่อนอ่ะสูตรที่หนึ่งนะคะเราเราแตะได้เฉพาะสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะสูตรอื่นแตะไม่ได้นะไม่งั้นเซลล์จะหายเซลล์การตั้งค่ามันจะหายต่อไปรอบที่สิบแปดอยากจะเช็คดูว่าจะเข้าอยู่ไหมสูตรที่ห้ารอบที่สิบแปดออกห้า สาม เก้า เก้า สอง ห้า สาม เก้า เก้า สองมาดูซิสูตรที่ห้ายังอยู่ไหม คำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มสอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะห้ายังเข้าอ๋อสูตรนี้ยาวๆเลยนะยังเช็คได้อีกอ่ะก็ไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะรอบที่สิบเจ็ดออก สอง เจ็ด แปด สอง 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 เจ็ด สอง เจ็ด แปด สอง สอง รอบที่สิบหกออก ห้า สี่ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด ศูนย์ ห้าเช็คดูซิสูตรที่ห้ายังเข้าหรือหลุดไปแล้วคำนวณแล้วได้เก้านะเพิ่มมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสามอ่ะสามยังเข้า ยาวๆเลยคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเจ็ดยังเข้ายาวๆเลยนะสูตรนี้สูตรที่ห้ายังเช็คได้อีกนะคะเอาไปพิมพ์ในสูตรที่หนึ่งเท่านั้นนะคะรอบที่สิบห้าออก แปด สี่ หก สาม ห้า แปด แปดนะคะแปด สี่ หก สาม ห้า ดูซิสูตรที่ห้ายังอยู่ไหม สูตรที่ห้าคำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ไม่เข้าเข้าตั้งแต่รอบที่สิบเจ็ดยาวมาถึงรอบที่ยี่สิบห้าเข้าแล้วสอง สี่ หก แปด เก้ารอบแล้วนะคะยาวๆเลยห้องรวยนะคะเก้ารอบแล้วรอบที่ยี่สิบหกออกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปพิมพ์ดูซิเช็คดูซิว่ายังเข้าอยู่ไหมรอบที่ยี่สิบหก นะคะรอบที่ยี่สิบหกออกหนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ สี่ ห้า ดูซิยังเข้าอยู่ไหมสูตรที่ห้า คำนวณแล้วได้เก้านะเพิ่มมีเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามยังเข้าอยู่นะคะยาวๆเลยนะสิบรอบแล้วสำหรับห้องรวย นะคะเข้ายาวๆเลย ก็มีสูตรไหนบ้างนะคะลองเช็คอีกซิ สูตรอื่นเข้าไหมคำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ไม่เข้านะคะ สูตร สูตรที่ห้ายาวๆเลยเดี๋ยวแอดลงทุนให้ดู ต่อไปคำนวณแล้วได้หนึ่งนับเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเข้าหมดเลยยาวๆ คำนวณแล้วได้หกนับเพิ่มหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์เข้าหก เจ็ด แปด เก้าก็เข้า สองไม่เข้าเราก็ไม่ทำนะคะไม่ทำสีแดงหรอกคำนวณแล้วได้ห้านะเพิ่มห้ามีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้า ห้าเข้าทำสีแดงไว้ คำนวณแล้วได้สองนะเพิ่มมีสอง สาม สี่ ห้า หก สองเข้าคำนวณแล้วได้ศูนย์นะเพิ่มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีห้าสูตรนี้เข้าสองตัวล่างรูดหน้าสี่รอบนะคะสูตรสูตรที่หกก็ลงทุนได้เลย ก็ไปที่ห้องรวยไปที่กำหนดเลขเองไปที่สองตัวล่างรูดหน้าระบุตัวเลขระบุเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองนะคะระบุห้าตัวนี้ไปรูดห้าตัวนี้ก็จะได้ห้าสิบตัวถ้าลงทุนตัวละหนึ่งบาทก็จะใช้ทุนห้าสิบบาทนะคะใครมีทุนมากก็ทุนมากลงทุนมากใครมีทุนน้อยก็ว่าไปตามทุนนะคะแล้วก็มีสติในการลงทุนด้วยนะคะคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปด สี่เข้าห้าก็เข้าทำสีแดงไว้เพื่อดูทิศทางคำนวณแล้วได้สามนะเพิ่มสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ะไม่เข้าสูตรที่เจ็ดไม่เข้าต่อไปสูตรที่แปดคำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหมดเลยทำสีแดงไว้คำนวณแล้วได้เจ็ดนะเพิ่มมีเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เข้าทำสีแดงไว้เจ็ด เจ็ด แปด เก้า เก้าก็เข้าคำนวณแล้วได้หนึ่งนะเพิ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งเข้าทำสีแดงไว้ห้าก็เข้าคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มมีสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดเข้าสองไม่เข้าคำนวณแล้วได้สี่นะเพิ่มสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแปดไม่เข้าก็คือเข้าสองตัวบนรูดหน้าสี่รอบแล้วก็เข้าสองตัวล่างรูดหน้าอีกสามรอบลงทุนสองหลักได้เลยนะคะก็คือจะเช็คแบบนี้ไปจนถึงสิบสองสูตรเราชอบสูตรไหนเราก็เลือกเลยวัดดวงเลยนะคะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ